สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอเหล่าซืออีกแล้วนะคะ มาเจอเหล่าซือก็ต้องมาเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือนะคะ วันนี้ค่ะเหล่าซือจะทบทวนเรื่องตัวเลขนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องตัวเลขกันไปแล้วใช่ไหมคะ1-5 ใช่ไหมคะ1-5 ภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ โอ้โห มีคนจำได้ด้วยค่ะ พูดว่า一二三四五一二三四五1ถึง5ใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้ค่ะจะเป็น6ถึง10นะคะ วันนี้จะมารู้ตัวเลข6ถึง10กันค่ะ เป็นภาษาจีนนะคะเด็กๆ ตัวเลข6นะคะ ภาษาจีนเราจะพูดว่าลิ่ว ลิ่ว6นะคะลิ่ว อันนี้นะคะมีไอศครีม6อันนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ一二三四五六มี6นะคะ 冰淇淋แปลว่าไอศครีมนะคะ六6ค่ะ ต่อไปนะคะ6แล้วก็มีอะไรคะ7ใช่ไหมคะ6แล้วก็7นะคะอันนี้มีโดนัทนะคะโดนัทมี7ชิ้นนะคะ一二三四五六七7ภาษาจีนเราจะพูดว่าชีชีชีแปลว่า7นะคะ ส่วนคำว่าโดนัทภาษาจีนพูดว่าเมี่ยนเปาชวนเมี่ยนเปาชวนแปลว่าโดนัทนะคะ มีใครชอบกินโดนัทไหมคะ โอ้โห มีคนชอบกินโดนัทด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มี7แล้วก็ต้องอะไรคะ8ใช่ไหมคะ8มานับพร้อมเหล่าซือเลยนะคะ一二三四五六七八8ภาษาจีนพูดว่าปา ปาแปลว่า8นะคะอันนี้เป็นรูปของแซนด์วิชใช่ไหมคะแซนด์วิชภาษาจีนพูดว่าซานหมิงจื่อซานหมิงจื่อแปลว่าแซนด์วิชนะคะ ต่อไปนะคะ8แล้วก็เลขอะไรคะ เลข9ใช่แล้วค่ะ เลข9ภาษาจีนเราจะพูดว่าจิ๋ว จิ๋วจิ๋วแปลว่า9นะคะ นับพร้อมเหล่าซือนะคะ一二三四五六七八九 九แปลว่า9นะคะในถ้วยนี้เป็นข้าวนะคะ ข้าวสวยเราจะพูดว่าหมี่ฟ่านหมี่ฟ่านแปลว่าข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยมี9ถ้วยก็จะเป็นเจียวเจียวแปลว่า9นะคะ9แล้วเลขอะไรต่อคะนักเรียน เลข10ใช่แล้วค่ะ10นะคะ เราจะพูดว่าเสือเสือแปลว่า10นะคะ มานับดอกไม้พร้อมกับเราซื้อนะคะ一二三四五六七八九十โอ้โห ดอกไม้มี10ดอกเลยนะคะ ดอกไม้ภาษาจีนพูดว่าควาควาแปลว่าดอกไม้นะคะดอกไม้มี10นะคะเสือเมื่อกี้นะคะ เราได้รู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ6ถึง10ใช่ไหมคะ6ภาษาจีนพูดว่าเลี่ยว7ก็คือชีปา8จิว9สือ10อีกครั้งหนึ่งนะคะหลิว6ชี7ปา8จิว9สือ10เป็นไงคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะทีนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยต้องอัดคลิปพูด1ถึง6เป็น1 6ถึง10เป็นภาษาจีนมาให้เราซื้อนะคะ พูดว่า六七八九十ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะเราซื้อมีภาษาไทยให้ด้วยนะคะ ให้ผู้ปกครองได้อ่านให้บุตรหลานของท่านได้ฟังนะคะคำนี้ค่ะ六七八九十อีกครั้งหนึ่งนะคะ六七八九十เวลาอัดคลิปก็อัดแบบนี้เลยนะคะ六七八九十อีกครั้งหนึ่งนะคะ六七八九十เป็นไงคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ6ถึง10ค่ะ เวลาอัดคลิปก็อัดเหมือนที่เราซื้อพูดไปเมื่อกี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของเหล่าซื้อนะคะสำหรับวันนี้ภาษาจีนของเหล่าซื้อก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ